สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยเห็นผมได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากฟังเสียงแต่ยังไม่หายดีเลยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ หลังจากปีใหม่มานะฮะ ไม่สบายหนักมากนะครับ แล้วก็ในช่วง สี่ วันที่แล้วนะ ก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิครินทร์นะครับ นะ แล้วคุณหมอ ก็ได้วัดไข้นะครับ ไข้ขึ้นไปถึง สามสิบแปด นะ ก็เลยทำการตรวจสอบ Timeline นะครับของผมว่าไปไหนมาบ้างนะคุณหมอ ก็เลยบอกกับคุณหมอไปนะครับ แต่ละสถานที่ที่ไปซึ่งจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายคุณหมอ บอกว่ามันเป็นจุดเสี่ยงนะครับ ก็คือผมไปชลบุรีมา คุณหมอก็เลยบอกว่ามันเป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยทำการแยกตัวออกมานะครับ เพื่อทำการตรวจโควิดนะครับ ซึ่ง ในการตรวจโควิดนี้ผมจะบอกว่าผมตรวจฟรีนะ ผมตรวจฟรีเพราะว่าผมใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะครับ เข้าไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิครินทร์นะครับ ก็คือ พอมีไข้ตรวจสอบ Timeline ว่าไปจุดเสี่ยงมาปุ๊บ คุณหมอก็ตรวจสอบอีกว่าไอจามมีเสมหะไหม หรือไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิดก่อนหน้านี้ไหม ซึ่ง ซึ่งมีหมดนะครับ มีไอจามมีเสมหะ มีทุกอย่างเจ็บคอยกเว้นไปอยู่ใกล้คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับใครนะครับ วันแรกผมไปไปหาหมอตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ คุณหมอตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปอดนะครับ เอ็กซเรย์ปอด ซึ่งผลออกมาปกตินะครับ แต่คุณหมอไม่แน่ใจนะ คุณหมอบอกว่าตรวจเลือดก็เช็คตรวจสอบโควิดได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณหมอไม่แน่ใจวันต่อมาเลยนัดไปอีกรอบนึงเพื่อไปแหย่จมูกนะครับ ก็ผลออกมาคุณหมอบอกรอผลเก้าชั่วโมง ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงของอีกวันหนึ่งเนี่ยรู้ผลแล้ว คุณหมอบอกมาว่าผลปกตินะครับ นี่นะครับใบยืนยันว่าผลตรวจ ตรวจสอบออกมาคือปกตินะครับ เป็น ไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ที่ผมมาจะมานำเสนอไม่ได้บอกว่าผมไปตรวจโควิดฟรีหรืออะไรนะครับ คือผมจะบอกว่าการเดินทางของผมช่วงปีใหม่ผมเดินทางเยอะมากนะครับ บางสถานที่ผมลืมนะว่าผมไปไหนมาบ้าง ช่วงจุดแวะต่างๆนะครับ การเติมน้ำมันเติมน้ำมันอะไรเนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะมารณรงค์ให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สร้าง Timeline ของตัวเองนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้นะครับ ตัวแรกคือแอปพลิเคชันหมอชนะ ซึ่งหลายๆคนคงจะเห็นตามหน้าสื่อต่างๆนะครับ มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ
พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปพลิเคชันหมอชนะนะครับ เพื่อทำการเข้าใช้แอปพลิเคชันนะครับ พอเปิดเข้ามาเขาบอกว่าหมอชนะต้องการส่งการแจ้งเตือนให้คุณนะครับ เราก็กดอนุญาตไป แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนตามไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะขึ้นข้อตกลงและเงื่อนไขมาให้เรานะครับ เราก็อ่าน อ่านให้ครบนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปนะครับ เพื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันของเขานะครับ หลังจากกดยอมรับไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราถ่ายรูปนะครับ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถที่จะถ่ายรูปก็ได้ หรือจะเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ ในอัลบั้มนะนะทางด้านขวามือด้านล่างนะครับนะตามลูกศรสีแดงนะครับ ผมก็ถ่ายไป ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถเปลี่ยนหรือถ่ายใหม่ได้นะครับ หลังจากเลือกรูปเสร็จแล้วก็ให้กดถัดไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าขอเข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็คือการยืนยันตำแหน่งของเราด้วยนะครับ เราก็กดอนุญาตไปนะครับ นี่นะ ต้องการเข้าถึงกิจกรรมการเคลื่อนที่แล้วก็ฟิตเนสต่างๆนะ ต่อมาเขาก็บอกว่าถ้ามีคนเสี่ยงอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะให้เกิดให้มีการแจ้งเตือนนะ เราก็ต้องเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการส่งข้อความแจ้งเตือนเรานะครับ มีอะไรก็กดยืนยันไปให้หมดนะครับ มีกดตกลงไปให้หมดเลย แต่ว่าเราต้องอ่านก่อนนะครับ ต่อมาทำมาเรื่อยๆจนมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ คุณหมอเขาต้องการที่จะประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองนะครับ เราก็กดประเมินไป ตอนที่ผมทำครั้งแรกนี่คือผมเป็นไข้อยู่นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้การประเมินนะครับ ให้ทุกๆคนประเมินตามความเป็นจริงนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือมีอาชีพทำงานเกี่ยวใกล้ชิดกับชาวต่างชาติหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วพอเราประเมินเสร็จนะครับ เราตอบคำถามเขาเสร็จเขาก็จะจัดลำดับกลุ่มเสี่ยงมาให้เรานะของผมได้สีนี้นะ เห็นไหม แล้วก็แถบข้างล่างนะครับ แอปพลิเคชันของเขาจะมีแค่ สาม หัวข้อนะครับ มีข้อมูล สแกน คิว อาร์ แล้วก็การตั้งค่านะครับ มาดูที่สแกน คิว อาร์ กัน อันนี้แอปหมอชนะนะครับ เขาจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ เอาไว้สแกน คิว อาร์ Code ของไทยชนะเวลาเราไปที่ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนะ ส่วนหน้าการตั้งค่าหัวข้อแรกก็จะเป็นนโยบายนะครับ เราก็ไปอ่านซ้ำได้ ส่วนหัวข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ การประเมินซ้ำนะครับ สมมุติว่าผมเป็นไข้ตอนนี้ผมผมดีขึ้นแล้ว ก็เหลือแต่ไอกับเสียง ผมก็มาประเมินใหม่นะครับ ประเมินใหม่ ว่าไปไหนบ้างไหนบ้างนะครับ เพื่อจัดลำดับความเสี่ยงของตัวเองใหม่นะครับ เอ๊ะประเมินใหม่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ สีเดิมเลย และสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็ไม่มีอะไร แอปพลิเคชันของเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นะ ก็ลองลองโหลดแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับ
แอปพลิเคชันหมอชนะตัวนี้อาจจะใช้พลังงานของเครื่องเยอะหน่อยนะครับ ก็คือมันเปิดทางทุกระบบเลยในเครื่องของเราเพื่อตรวจสอบแบบเรียลไทม์เลยนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าเราไม่สามารถดูได้ว่าเราไปไหนมาบ้างย้อนหลังได้นะครับ แอปพลิเคชันของหมอชนะตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะเก็บข้อมูลไว้ให้เรา สามสิบ วัน ถ้าเกิน สามสิบ วันปุ๊บเขาจะ delete ออกจากระบบโดยอัตโนมัตินะครับ delete ออกจากเซิร์ฟเวอร์เขาโดยอัตโนมัติเลย แอปพลิเคชันของเขาจะมีแค่นี้เลยนะครับ จะไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าอาจจะใช้พลังงานของโทรศัพท์สิ้นเปลืองสักหน่อยนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือทุกๆรุ่นที่ซื้อมานะตอนนี้น่าจะมีให้ก็คือ Google Map นะครับ Google Map ตัวนี้ตั้งไม่ยาก ตัวนี้ตั้งไม่ยากเลยนะ
ให้เริ่มจากการเข้ามาที่ Google Maps ก่อนนะครับ แอปพลิเคชันของ Google Maps นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ไปทางที่รูปทางด้านบนขวามือที่เป็นรูปของเรานะครับ กดเข้ามา แล้วก็เห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเลือกอีเมลสำหรับที่เราต้องการที่จะสร้าง Timeline ขึ้นมานะครับ หลังจากเลือกเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดที่ Timeline เห็นไหมข้างล่างจะไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ให้กดปุ่มสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาประวัติตำแหน่งตรงนี้ ให้เปิดไว้นะครับ เปิดเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้นะครับนะ ต่อมาก็ให้มากดที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกอุปกรณ์นะครับ เห็นไหม แล้วก็ติ๊กเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราใช้นะครับ บางทีเราอาจจะใช้อีเมลหนึ่งอีเมลกับหลายๆเครื่องนะฮะ เลือกให้ถูกนะครับ หลังจากนั้นบรรทัดต่อมา มันก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกหรือการลบตัว Timeline นะครับ เราสามารถตั้งได้นะ ด้านล่างก็จะเป็นการจัดการกิจกรรมต่างๆ ก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่หน้าหลักนะ มันจะเริ่มมี Timeline เกิดขึ้นมา หรือบางคนเข้ามายังไม่มีก็ให้รออีกสักชั่วโมง สองชั่วโมง Timeline ก็จะเริ่มเริ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ รายละเอียดของการที่เราไปไหนบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ แล้วก็ข้างบนตามลูกศรเห็นไหม มันจะเป็นปฏิทิน ซึ่งเรากดเข้าไปแล้วเราสามารถไปเลือกดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าในแต่ละวันเราเดินทางไปที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ก็ไปตลาดแล้วก็กลับนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Timeline นะ ข้างบนก็จะเป็นแผนที่นะครับ ต่อมาไปดูวันที่สี่ วันที่สี่ไปไหนบ้างนะครับ ข้างบนจะเป็นแผนที่ข้างล่างเป็น Timeline เลื่อนดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะ ลองทำดูครับ
แล้วถามว่าถ้าเป็นคนที่เป็นโทรศัพท์ สองจี ล่ะ เป็นปุ่มกด ซึ่งไม่สามารถโหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้ได้จะทำยังไง ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ พยายามจด Timeline ของตัวเองว่าไปไหนบ้างนะครับ แวะที่ไหนบ้าง ใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อย่างว่าแหละเราเราก็ต้องให้ความร่วมมือกันนะครับ ทุกๆภาค ทุกๆส่วน ทุกๆคนนะครับ เราอยากให้สถานการณ์แบบนี้มันผ่านไปได้ไวๆ เราก็ต้องช่วยกันทุกๆคนนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ ตราบใดที่เราอยากให้ประเทศไทยเราสวยงามอย่างนี้ ให้ชาวต่างชาติกลับมาไวๆ มาเที่ยวไวๆ อยากให้เศรษฐกิจของเรากลับมาดีเหมือนเดิม หรือเราอยากให้ประเทศสวยๆของเราอย่างเงี้ย อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน คงไม่มีใครอยากให้ลูกให้หลานตัวเอง อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ทำให้ประเทศเราเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้นกลับมาเหมือนเดิมให้ไวที่สุดนะ ตราบใดที่เรายังรอวัคซีนอยู่ เราก็ต้องคงใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ New Normal หรือเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวหรือว่าใช้ Timeline แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนติดเป็นนิสัยก็เหมือนบางคนครับ ชอบเขียนไดอารี่ก็เขียนไปเรื่อยๆเลย ซึ่งเขียนจนติดจนเกิดเป็นความเคยชินนะ ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับแอปพลิเคชัน สอง ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะครับ ได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ สำหรับวันนี้ผม Thun tepa คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ